โอ้น้ำใสมาก
Three, let's go. กลัวอะไรจะไหนจะกลัวอะไรจะไหนจะกลัวเอาแกงลงไปกลัวอะไรจะไหนจะกลัวอะไรจะไหนจะกลัวฉันเอาแกงลงไปกลัวอะไรจะไหนจะกลัวอะไรจะไหนจะกลัวเอาแกงลงไปกลัวอะไรจะไหนจะกลัวอะไรจะไหนจะกลัวฉันเอาแกงลงไป โอมจะเสกคาถามหารวย
เมาคีเมาคี
โอ
ล้นไปกับแม่เลย
ขึ้นเลย อร่อย ตรงนี้มีหิน
ไปยัง
หิน
ล้นมาพ่อเร็ว ไปกินน้ำเฮ้ยรถมันกลัวแล้ว มา อ่าดีดน้ำหน่อยดีดน้ำหน่อย ดีดน้ำหน่อยดีดน้ำหน่อยเออ โอ้โหธรรมชาตินะครับธรรมชาติ ธรรมชาติลงโทษหรือเปล่าไม่ลงโทษนะครับ อ่าพวกเราเอาขาดีดน้ำแล้วดีดน้ำ ใครดีดแรงให้ห้าร้อย <laughs> น้องบอลได้ห้าร้อยปีนี้น้องบอลได้ห้าร้อย
พูดจริงนะ
โอ้แพจมเลย เดี๋ยวเร็วไทย ตอนนี้ตอนนี้แพเราไปไม่ได้นะครับ แพเราจม อย่ายืนนั่งลง
โอเคครับ
เออ
ทิ้งมานี่ลูก
เออ
พลัง
น้องบอลสู้ตาย กวาดกวาดไปภูเขาด้วยกวาดภูเขา กวาดไปที่ร่มด้วย
เอาหาแม่ครับ
เอามากวาดไปทางนู้นด้วยให้ระวังลมเอามากวาดไปทางนู้น อ่าพอละเดี๋ยวค่อยอัพโหลดเฮ้ยส้มตำส้มตำอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งถ่ายส้มตำก่อน
จะบุญท้ายขาคนต่ำไง
เออ น้ำเย็นมากเลยแค่น้ำตก ของฮอนหาหาของฮอนด้วย ของฮอนนี่นี่ วันของฮอนนี่ เอาดูของฮอนนู่น เอาเลยของฮอนเลย เร็วเร็ว เร็ว เร็ว ของฮอน ถ่ายคลิปถ่ายคลิป เฮ้ย ถ่ายคลิปถ่ายคลิป ล่องแพ ล่องแพหนึ่งนาที ล่องแพ ให้ เราลองเปิดเราเปิดเฟซบุ๊กไลฟ์สดดิ เราเปิดเฟซบุ๊กไลฟ์สดปิดปิดร้อนร้อนร้อนพังพรมา พังพรลงมานี่เร็ว พังพรจะไปไหนอ่ะมานี่เร็ว อ่าลงน้ำเลยลงน้ำเลย เอาเลยเอาเลยเอาเลยเอาเอาเอา แต่แต่คว้างก้อนหินหน่อย โอ้
เอ้ยไปคืนมึงงั้นเดี๋ยวคน
น้อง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 จะข้ามชายแดนไปสมัครงานเหรอคะ ไปไปเอาไปจะสมัครงานที่ไหนคะ น้องน้องน้องเป็นพม่าเหรอ
เมารถมากเลย
เมารถเหรอเดี๋ยวจะล่องแพหายมาเลย
น้ำเย็นเย็น
น้ำเย็นมันเลยเพื่อนเราน้ำเย็นมันเลย โอ้โหน้ำเย็นมันเลยอ่ะ
ฮะ มีไหม ไม่มีนะ
ไม่น่ามี
น่ามีเหรอ
โอ้อยู่กลางภูเขาเลยนะครับ สุดยอดสุดยอดสุดยอด เออรถกับพังพรเฮ้ยกินน้ำแล้ว ตอนนี้เรามาถึงน้ำตกแล้วนะครับ น้ำตกสุดยอดนะครับผม มีแต่แค่นั่งสบายเย็นนะครับ